Welcome to Star Society.
3, 2, 1.
Dream a journey, we are Gen1es.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามความรู้สึกสาวๆเนาะที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ TellmeDarling
How do you feel today to become the presenter of Tellme?
When we first heard this news, we were absolutely so thrilled because we all know that Tellme is a lovely brand in Thailand, and I've always admired their commitment of quality and innovation. So it is really a big, big honor to have this collaboration with Tellme and Daring & Co. And we also hope that we can spread our young energy to help introduce Tellme powder to a wider audience and also help us to help other people to find their own beauty. Yeah.
เราก็รู้สึกยินดีและก็ดีใจนะคะที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ที่ Tellme เลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้นะคะ แล้วก็ยินดีที่อยากจะให้ทุกคนค่ะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Tellme
แต่ละคนใช้แป้งตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเล่าให้แฟนๆฟัง
How do you feel about the powder of Tellme? Like each person you can tell to everybody.
โอเคสำหรับตัวเพชรอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่ได้ลองใช้จริงๆนะคะ ตั้งแต่ที่พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ทุกคนได้ลองใช้มาแล้ว คือพวกเราสัมผัสได้ว่าเป็นแป้งที่เหมาะกับวัยรุ่นมากๆค่ะ เพราะเขาให้เนื้อสัมผัสที่บางเบา แล้วก็มีความที่ไม่ matte มากเกินไประหว่างวันทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำวาวใช่ค่ะ
มีใครเสริมไหมคะ
Anyone else?
About the powder when you use about the
Tell something
when you use.
I think okay. After I use Tellme powder, I feel like we all really love it, right? Because that product can make my skin look smooth and glow, and they have a SPF 30, so protect inside. So I think we don't need to afraid like sun, so we can enjoy the sun and I think this product is like, I think have the young meaningful, the new meaningful.
Yes.
Yeah, it also have like a lovely look outside. It's like pink, pink, and it looks like a Barbie toy actually. So I think all the young girls will love it.
Yes, I like.
ใช้แล้วนะคะผิวก็รู้สึกนิ่มแล้วก็smooth มากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นแล้วผิวก็เนียนด้วย หมอก็ใช้แล้วก็ชอบมาก แล้วก็เมื่อกี้น้องปลาก็บอกว่าเรื่องแพ็กเกจนะคะมีความน่ารักแล้วคิดว่า new generation หรือว่าวัยรุ่นนะคะก็สามารถใช้แล้วก็พกพาได้ง่ายค่ะ
อยากให้ชวนชาว Tellme มาใช้แป้งตัวนี้กันหน่อย
So let's invite all your Fans to use this product?
ก็จริงๆนะคะหนูคิดว่าทุกคนน่าจะถ้าได้ลองใช้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรักเหมือนที่ Gen1es รักนะคะ ในแป้งตัวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเบาบางแล้วก็สบายมากนะคะ ใช้แล้วสบายผิวมากเหมาะกับวัยรุ่นทุกคนนะคะรวมถึงไปทำงานหรือหนูว่าทุกคนใช้ได้นะคะ ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้หนาเกินไป แล้วก็มันเหมาะกับผิวมากๆยังไง ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาลองใช้ดูเพราะว่า Gen1es นะคะ confirm ว่าดีจริงค่ะ Gen1es love เลย
กับเลย
ฝากช่องทางการติดตามผลงาน TellmeDarling
Do you have any subscribe out there? TellmeDarling, like little fans to follow.
ค่ะก็
我没听。
ก็ตอน is
Here again.
official follower Gen1es like this.
ไม่เป็นภาษาไทยก็ได้
ฝากติดตามมาค่ะฝากช่องทางติดตาม
ติดตาม
TellmeDarling หน่อยค่ะ
อ๋อ about the follow TellmeDarling about the social อ๋อจริงๆแล้วตอนนี้นะคะสามารถติดตามทาง
อ่า
TellmeDarling นะคะ Darling by Daring and Co นะคะ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram นะคะ ทุกช่องทางตอนนี้มีทั่วแพลตฟอร์มนะคะ รวมถึง TikTok ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ได้นะคะ
ถึง
ค่ะ
สาวๆผลงานของสาวๆเนาะเพลงใหม่ล่าสุดเนาะจะ2 ล้านวิว
อ่า
โอ้
yes
Our song almost 2
our two
million views.
What about the new single How Guys? So how do you feel about like 2 million people like on your team?
It is really, really a big surprise. Actually, when it first come to like 1 million, we already feel so excited and
Yes.
Yes.
so like unexpected. So now it's going up to 2 million. We wanted to thank to our fans, our wings. Like thank you guys. Love this song so much and hope there will be more viewers of our song. Yeah.
ก็รู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่ผลงานตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามด้วยที่มากดไลค์กด Subscribe กันนะคะจนถึง 2 ล้านแล้วตอนนี้นะคะในช่องทางต่างๆด้วยแล้วก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จโดยที่จริงๆแล้วน้องก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ยอดไลค์เยอะขนาดนี้ค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะสาวๆไปทำงานที่จีนมาเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆ สนุกดีค่ะไปทำงานจริง ๆ ไม่ใช่แค่ที่จีนนะคะ เราแบบไปทำงานหลายประเทศเลยนะคะ ทั้งมาเลเซียก็ไปมาแล้ว ญี่ปุ่นก็ไปมาแล้วนะคะ รวมถึงจีนแล้วก็ในอนาคตหนูคิดว่าเราก็จะไปในอีกหลาย ๆ ประเทศยังไงก็อยากฝากวิงทุกคนนะคะ ที่เป็นแฟนคลับของเราในแฟนต่างประเทศเนี่ยก็ติดตามแล้วก็รอพวกเราด้วยนะคะ ว่าพวกเราเนี่ยจะไปที่ไหนกันบ้างค่ะ แล้วก็เราไม่ลืมแฟนไทยแน่นอนนะคะ ยังคิดถึงแฟนไทยแล้วก็จะกลับมาประเทศไทยบ่อย ๆ แน่นอนค่ะ
ค่ะ
แฟนๆไทยจะได้เจอในอีเวนต์อะไรอีกบ้างคะแม้แฟนต้องแฟนนี้เปิด อะไรเงี้ยจะมีไหม
อ๋อ
Do you have any new event or any like the future event that gonna meet all Thai fans right here?
จริงๆก่อนหน้านี้ที่มีนะคะที่เร็วๆนี้มีก็คือจะเป็น festival ที่เป็น festival Wonderland ค่ะ ก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ ก็เป็นอีกอีเวนต์หนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับพวกเรามากๆ
Ah, okay,
เพราะว่ามีศิลปินเคป๊อปที่แบบเขามีชื่อเสียงกันมากๆ หลายวงมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ Gen1es ทุกคนได้ขึ้นไปร่วมค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
เยอะๆนะคะ
เยอะๆนะคะ
แต่ว่าที่จะไปทำงานที่จีนอย่างเงี้ยคือไม่ได้หนีไปไปยาวๆใช่ไหม
ยายไม่ได้ทิ้งค่ะ
อ๋อไม่ค่ะ
อยากบอกทุกคนนะคะ หนูว่าแฟนๆ บางคนก็เริ่มทราบกันแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวพวกเรา Gen1es นะคะจะย้ายนะคะจาก ประจำอยู่ที่ไทยแลนด์เนี่ยก็จะไปย้ายที่ปักกิ่งนะคะ แต่ว่าแฟนๆ ที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงไปไม่ต้อง worry ไปนะคะ เพราะว่ายังไงพวกเราก็จะกลับมาหาอย่างแน่นอนนะคะ ได้โปรดรอพวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราก็จะมีผลงานใหม่ออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ รวมถึงจริงๆ เราจะไปในหลาย ๆ ประเทศด้วยค่ะ ทั้งประเทศมาเลเซีย ประเทศของเพื่อนๆ ในวงประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็อยากให้แฟนๆ ทุกคนรอติดตามพวกเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็หนูอยากพูดอย่างหนึ่งเพราะว่าค่อนข้างเห็นแฟนๆหลายคนค่อนข้างกังวล
ค่ะ
เพราะว่ากลัวว่าแบบ Gen1es จะไปแล้วแบบลืมไปเลยใช่ไหมคะจริงๆแล้วคือพวกเรายังกลับมา work ที่ไทยอยู่ค่ะ ยังรับงานที่ไทยปกติ แล้วก็งานต่างๆยังสามารถเข้าได้เป็นปกติเลยค่ะใช่ค่ะ แต่แค่อาจจะย้ายฐาน เพราะว่างานที่จีนมีค่อนข้าง เยอะแล้วก็แบบว่ามันถ่ายติดกันหลายวันก็เลยย้ายฐานพวกเราอาจจะง่ายกว่า ก็เลยงานที่ไทยยังสามารถติดต่อเข้ามาได้ยังรับเหมือนเดิม
อยากให้เล่าความสนุกสนานที่ไปแข่งกีฬาแข่งกันมาใช่ไหมคะ
How about 小星星How about
ซูเปอร์โนวา How about
So can you tell us the story, like some describe story about the like sport day in China that
กัน 怎么 样？Supernova 小星星，小 星星。
Ah, yeah.
you participate?
Like this is the first time we nine people together go into a Chinese program, and it is like a exercise, like a sports program. So it's like divided into four big team, and we compete together. And our Gen1es is like equally separated into like four teams. And I think everyone did a really, really great job because we really practiced for this game for a long, long time.
Yes, Genie is so good.
Like everyone for gymnastics, archery, and street dance. Yeah, I think the big shock for our fans,
Running.
yeah, running. I think the big shock for our fans is like everyone can do crew dance battle on the stage.
Mm.
It's like really, really shock. And also like Hailio go to gymnastics. That's like the first time. Yeah. And also some of us going to swimming, running, so many like
Legendary.
Yes.
projects. And I think we having fun and we did a great job.
Mm.
น้องๆ ก็สนุกมากนะคะที่ไปร่วมแข่งขันในรายการของที่ประเทศจีนค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ Gen1es นะคะได้ไปร่วมกับการแข่งขันกีฬา แล้วก็น้องๆ ก็มีการแบ่งทีมนะคะ แล้วก็แยกกันออกไปค่ะทำกิจกรรมแต่ละกิจกรรมแต่ละกีฬานะคะ ไผ่หลิวก็ไปเล่นยิมนาสติกเนาะบางคนก็ไปว่ายน้ำค่ะ มีการแบ่งกันออกไปแล้วก็น้องๆรู้สึกสนุกมากกับมีโปรแกรมนะคะหรือว่ารายการที่การไปแข่งขันนะคะ
ว่ายน้ำค่ะ swimming ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็
swimming
เนี่ยค่ะไผ่หลิวก็เป็นนักกีฬายิมนาสติกเนาะน้องๆก็บอกว่าสนุกมากค่ะ
สุดท้ายแล้วเนาะฝากถึงแฟนๆแล้วกันค่ะว่าเรายังไม่หายไปไหนแน่นอน
ค่ะก็ ฝากพวกเรานะฝากทุกคนนะคะ ติดตามพวกเรา Gen1es ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยอัลบั้มออกมาแล้วนะคะ เพลง title นะคะ ชื่อเพลง Hourglass ยังไงก็ฝากพี่ๆสื่อติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแฟนคลับนะคะ ทุกคนตอนนี้เรามีอัลบั้มแล้วเรามีทั้งหมด 4 เพลงนะคะ เพลง Lucky Bell Hourglass dot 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 นะคะ แล้วก็เพลง Sick of You ฝากพวกเราด้วยนะคะ รวมถึงฝากช่องทางการติดตามของพวกเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้งส่วนตัวแล้วก็ของวงนะคะ ในวงนะคะสามารถ search Gen1es Official นะคะ ได้ทุกแพลตฟอร์มก็จะเจอพวกเราค่ะ แล้วก็จะกลับมาหาพวกเรา เอ้ย จะกลับมาหาแฟนๆ ชาวไทยทุกคนเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ด้วยนะคะ
Right. And one more person, like, can you say something to Thai fans to follow you and support you support?
We just want to say thank you so much to our Thai fans who have always given us a lot of support during our stay here in Thailand. Thank you for coming to all of our shows in Thailand and being at all of our events. We want to say please don't worry about us if we move when we move to China, because our heart is always with our wings no matter where we are. So please continue to support Gen1es, and we love our wings very, very much. Thank you so much.
Thank you, thank you.
Thank you so
ขอบคุณค่ะ
Love you guys.
ไม่ได้ไปไหนนะ Can say ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน
กลับมาหาบ่อยๆนะ
Da da da.
จะกลับมาหาบ่อยๆนะ
Ba da da da.
เดี๋ยว กลับมาหา
Da da da
เดี๋ยวกลับ
จะกลับมา
da.
มาหาเดี๋ยวกลับมาหาเดี๋ยว
หาบ่อยๆนะ
Ba ba da da.
กลับมาหา
อยาก
เดี๋ยวกลับมา
สุดท้ายเนาะฝากแบบลาแฟนๆด้วยท่าเต้นมีดันนิดนึงแล้วกัน
รักนะ
Okay, last, can you show to all the fans the like position dance, like TellmeDarling to all fans right here, like some
Okay, small one, small one.
part of the dancing.
5, 6, 7, 8.
Tell me darling, tell me darling
เจ้า
รักจริงพูดจริงไม่จกตา Tell me darling, tell me darling รักจริงพูดจริงทุกเวลา ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ